ชาเขียวสองชาเนทีหนึ่งหนึ่งร้อยพอดีค่ะ ลาเต้ปั่นสี่สิบห้าบาท ชาเขียวสามสิบในทีสี่สิบนะคะ ค่ะ
เอาชาเขียวแบบปั่นสองแก้ว
ชาเขียวปั่นสอง
มีไข่มุกไหม
เป็นบวกมุกจะบวกเพิ่มห้าบาท
เอาไหมไข่มุกนะ
ไม่เอา
ไม่เอา
จ้า
นี่นะครับ ราคา อ่า ชาเขียวเดี๋ยวนะชาเขียวปั่น สามสิบห้านะ
คิดถึงชาร์ปแหละเดี๋ยวจะเอาชาร์ปมาใช้บ้างนะคะ คิดถึงชาร์ปสีดำ
อ๋อ นี่ก็เนื้อละเอียดสวยเหมือนกันนะฮะว่า
ใช่ค่ะ
เนื้อเนียนดีเลย ดูด้วยสายตา สีเขียวน่าทานมากทุกคน นี่สีในกล่องกับสีของจริงนี่สีเหมือนกันเลยนะครับ กล้องตัวนี้ดีนะพี่ว่าทำสีเหมือนกัน
ชมกล้องตัวเองแล้วหนึ่ง
ใช่ สีธรรมชาติดี สีตามจริงเลย โอ้กลิ่นหอมมากเลย ชาเขียวสมุนไพรนะครับ <laughs> คนละชนิดคนละชนิดลมเย็นดีนะครับตอนนี้
บอแมน แบบปั่น เจ็ดสิบบาทจ้า
ลมเย็นเย็น มีหลอด ให้พี่ยพี่ให้พี่อ้อยเหยียบเลย เดี๋ยวผมจะเหยียบผิดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เออใสขึ้นจริงๆอ่ะพี่อ้อย
ค่ะจอโดนน้ำบ่อยมันก็มัวนะ
นี่นะครับ ครับ ก็อ่านเห็นเมนูด้วยนะครับพี่อ้อย
อืม
อืม ป้ายใหญ่ตัวหนังสือชัดเจนเลยนะครับ
หน้าเข้าเลย
นี่หน้าร้านพี่อ้อยนะ ด้านนู้นก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆเลยดีกว่า นี่ นี่ราคาอัปเดตใหม่ล่าสุดจากทางร้านพี่อ้อยเลยนะครับ อันนี้ทำเหมือนกาแฟสดจังเลยพี่อ้อย สกัดผ่านเครื่องเลยนะครับ
เองเลยเพื่อความเข้มนะคะ ถ้าสกัดชาด้วยเครื่องนี้จะเข้มมากนะคะสี กว่านะคะ
โอ้ย น่าทานไหมทุกคน ผมนี่น้ำลายสอแล้ว <laughs> อยู่ต่อหน้าต่อตาเลยนะเนี่ย ดูสีครับ แก้วนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าใส่บุกมุกด้วย ติดสติกเกอร์นั้นแสดงว่าพี่อ้อยจะเดินทางนะครับ แก้วนี้
กันหก จ้า ขอบคุณค่ะ ก็ปั่นสาม ห้าสี่สิบ
อืม สะดวกเลยนะ ตั้งแต่มีป้ายด้านในนี้สะดวกเลย
ไม่ง้อตากล้องเลยนะจ๊ะ
<laughs> ทุกวันนี้เนี่ย สะดวกเลย ทำไปก็ดูราคาไป ไม่ได้ใช้ผมให้ดูให้แล้วเนาะ <laughs> สะดวกขึ้น
ใช่ค่ะ
นี่แทบจะเป็นเมนูแบบ เมนูทีเด็ดประจำร้านพี่อ้อยหรือเปล่าเนี่ย ชาเขียวเนี่ย
ออกดีมากก็
<laughs> ชาเขียวนี่การันตีได้เลยนะครับ ดูจากปริมาณช่วงนี้เลย ช่วงฝนตกหนักๆ ช่วงนั้นจะเป็นกาแฟใช่ไหมพี่กาแฟก็จะเป็นสัดส่วนใหญ่ครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็น หมวดชา ขออนุญาต นำโด่งเพื่อนกันนะครับ <laughs> ขออนุญาตแซง
แสงไปเลย
เนี่ยเห็นไหมพี่อ้อยติดแบบนี้ก็ดูดีขึ้นนะครับ สีชมพู แต่แกก็แก่ครับ ติดไว้ดู ติดเยอะแล้วแกว่า อะไรนะ บัง
ดีนะคะสีสันตากล้องชอบรู้อยู่
<laughs> เดี๋ยวจะจำผิด ชอบ
อะไรที่เป็น
ให้มีสีสันแบบนี้สวยพี่อ้อย
สีสัน
อันนี้คืออะไรพี่อ้อยโกโก้ไหมครับ
โกโก้ปั่น
อืมกลิ่นเข้มมากเลยนะครับ นี่ฮะชาเขียว อันนี้เขาเรียกกระปุกสูญญากาศไหมครับพี่อ้อย
ค่ะ
พี่อ้อยตรงนี้พี่อ้อยล้างล้างประจำไหมครับ ตรงตรงเครื่องอัดตรงเนี้ย
ล้างค่ะ
ตรงเนี้ย
ล้างอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ที่เป็นเอ่อตะแกรงนะคะ
อ๋อ ตรงในส่วนตะแกรง
ใช่ ตะแกรงต้องถอดมาล้างบ่อยๆเพราะว่าเราใช้งาน
เพราะบางทีเขาก็จะอุดตันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีแบบบัตบัตเจ็ตตันนะคะที่แบบเราใช้ผงล้าง
ผงละเอียด ครับ
ด้วยแล้วก็บางทีพี่อ้อยก็ถอดมาขัดขัดขัดด้วย
ครับ ต้องดูแล
ใช่ค่ะ
บางทีก็เห็นพี่อ้อยทำแบบอาทิตย์ละ top form ก็เห็นสามครั้งเลยนะครับ
ถอดบ่อยก็ไม่ดีเพราะว่า
อืม น็อตรวมล่ะ
น็อตหลวม
อืม เกียวเขาจะหวาน
ใช่ค่ะ
มีมีขายไหมพี่อ้อยอะไรครับ
มีจ้ะแต่ก็ราคาก็จะสูงสูงหน่อย
มี อืม
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากไม่อยากที่จะซื้อใหม่บ่อยนะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวไม่เหลือ
<laughs> อุปกรณ์แบบนี้ทุนสูงด้วย
อ่า
เขาเรียกว่าอะไหล่เฉพาะทาง บางทีใส่ไม่ตรงก็ไม่ได้นะ ถ้าถ้าใส่ไม่ตรงรุ่น เหมือนรถนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อืม เห็นแบบนี้แล้วก็ หิว เหมือนมาถ่าย ร้านแบบพี่อ้อยจัดทรงใหม่นะครับ เนี่ยผมแปลกตาตรงนี้ยังไม่หายเลย สี่วันแล้วผมยังแปลกตาอยู่เลยนะพี่อ้อย ดูเต็มเต็มขึ้นนะครับ ตรงส่วนนี้ ดูมีป้ายมีอะไรให้ให้ดู เล่นๆไปเรื่อยอ่ะ
อ่า
ป้ายใหม่ป้ายใหม่ราคาล่าสุดนะครับ เผื่อใครยังไม่ทราบเนาะ มีพี่ก็ ทักมาสอบถามผมอยู่นะพี่อ้อยว่าโอเลี้ยงนี่หากินยากมากเลยแกว่า ผมก็เลยแบบแนะนำมาร้านพี่อ้อยนี่
มานี่นะคะ มาทานที่หน้าร้านนี้เลยนะคะ
<laughs> ผมก็เลยส่งรูปส่งอะไรให้แกดูนะเออว่ามาทานร้านพี่อ้อยมีมีนะครับโอเลี้ยงอะไรประมาณนี้ ที่โน่นหาทานยากแกว่า
แต่ว่าถ้านั่งรถมานี่ก็จะมาโห แก้วไม่ใช่ละเกือบพันเลยบอก
<laughs> ค่าน้ำมัน
มา
อื้อหือ ดูความไหลเยิ้มของ คาราเมล สวยมากแก้วนี้ ผมละชอบเมนูแบบ หวานเย็นแบบนี้จริงๆนะครับ
มาเบิ้ลแข่งกันเลย
เบิ้ลแข่งกับมอเตอร์ไซค์
เบิ้ลแข่งกับหมอเลย เฟี้ยวไหมล่ะ
ใครมาเบิ้ลมอเตอร์ไซค์หน้าร้านพี่อ้อย
เออเบิ้ลเครื่องแข่งไง
จริง
หยอกหยอก
ชาเขียวอันนี้สกัดจากเครื่องเลยใช่ไหมครับ เครื่องเลย นี่นะฮะแก้ว นี่ก็จะคอยเติมอยู่เรื่อยๆนะครับเห็นรอบเช้าพี่อ้อยจุกถึงนี่นะความสูงด้านนี้เลยไอ้นะครับ ชาเขียวเย็นนะครับครับ พี่อ้อยชาเขียวเย็นให้ลูกค้าหน่อยนะครับ แก้วนี้เท่าไหร่นะพี่อ้อย
ยังไม่เสร็จค่ะเดี๋ยวรอเสร็จก่อน
อ๋อ จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะ แสดงว่าน่าจะรออะไรบางอย่างนะครับ
นี่ไงคะ
อ๋อพี่อ้อยจดไว้แล้ว <laughs> ลืมดูผมมาดูป้ายนี้เฉยเลย
ขอบคุณค่ะ เหนื่อยกับตากล้องมาก
<laughs> พี่อ้อยจดไว้สลิปแล้ว
บอกเลยว่าถึงกับสายหัว
อันนี้ใช่ลูกค้ามารับมารับคิวพี่อ้อยหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ใช่เนาะ คนละออเดอร์
คนละออเดอร์ อันนั้นยังไม่มา
มาเดี๋ยวแก้วนี้เดี๋ยวผม เสิร์ฟให้พี่อ้อย หลอดไหนพี่อ้อยหยิบเอาเลยได้
ได้ค่ะ
เพราะว่าหลอดพี่อ้อยหลายขนาดซะเหลือเกินครับ
สามสิบจ้ะ
สามสิบเนาะ สามสิบครับได้แล้วครับ สามสิบครับ ขอบคุณครับ อ๋อโกโก้
พี่โทรมาสั่งใช่ไหมคะ เป็นร้อยเจ็ดสิบจ้า หมดแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
ไม่ค่อยสวย
อืมสวยสวย
อืม
วิปนี่แน่นมากเลยนะครับพี่อ้อย
แน่นมาก
เรื่องที่เข้มแล้ว
หมดแล้วขอบคุณค่ะ
หลายท่านนะครับก็ เคยชวนพี่อ้อยนะครับไป ไปลงบูธ อยู่โรงเรียนเนาะพี่อ้อยจำได้ไหม <laughs> ตั้งนานแล้วนะครับ ไปลงบูธโรงเรียนพี่อ้อยไปขายให้ เป็นงานอะไรสักอย่างงานวิทย์หรือเปล่านี่แหละนะครับ
เปิดร้านแรกๆคุณครูมาชิมแล้วอร่อยใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจมากนะคะตอนนั้นบอกเลยรู้สึกดีใจมาก
ครับ เลย
การที่ จะเอาไปก็ยังไม่มีนะคะตอนนี้
<laughs>
หลายๆอย่างเลย
ตอนนี้พี่อ้อยพร้อมหรือยัง
พอมาก
<laughs> โอ้ นมสด โอริโอปั่นนะครับอืมเมนูที่หลายๆคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว ทานแล้วแบบเพลินๆอร่อยตลอดนะครับ
นมสดนะคะ สี่สิบห้า ฝากด้วยนะคะตากล้อง
ได้ครับ
สี่ห้าค่ะ
สี่สิบห้าครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะจ้า ค่ะ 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 จ้า ชาเย็นหวานน้อยหนึ่งหวานปกติหนึ่งแล้วก็โกโก้เพิ่มบุกหนึ่งค่ะ ได้ค่ะคูณคูณสองคูณสามได้เลย จ้าเป็นบุกบุกบุกนะคะ จ้าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เห็นรถคันนี้แล้วคิดถึงตอนหม้อน้ำแตกหน้าร้านพี่อ้อยจังเลย
น่ารัก
ลูกค้าเกือบกลับไม่ได้ หม้อน้ำแตก แวะซื้อร้านพี่อ้อยนี่แหละนะครับ
สักครู่นะคะ
โทรตามช่างว่อนเลยครับพี่อ้อย
วิ่งออกจากรถเลยนะคะลูกค้านึกว่ารถจะระเบิดใช่กลัวว่ารถจะระเบิด
กลัวเป็นน้ำมันนั่นแหละ ครับ
แม่ค้าก็ ลูกค้าขยับรถเนี่ย แม่ค้าก็กลัว
<laughs> อยู่หน้าร้านเลยเนาะ
บอกให้ลูกค้าขยับรถ
เนี่ยพอลมพัดไอ้อันนี้พี่อ้อยออกแดดก็ส่องเข้ามาในร้านเลย
เป็นปกติ
<laughs> ผ้ากันลมพี่อ้อยเนี่ยด้านบน
เนี่ย อืม
อืม ผมเราชอบในความสตรอเบอรี่เยิ้มจริงๆนะครับ
สตรอเบอรี่ที่ไหนอะ
เป็นลายเอ้ยไม่ใช่ ช็อกโกแลตโอ้โห ขนาดเห็นอยู่ต่อหน้า วันนี้พูดผิดพูดถูกมากเลยนะพี่อ้อยผมเนี่ย
กลับไปนอนค่ะตากล้องกลับไปนอนเท่านั้นนะคะ
เมนูแพ็คคู่นะครับ อืม โอ้จริงนะ วันนี้ต้อง ขออนุญาตชาเขียวจริงนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่เขามาแรงมากนะฮะชาเขียว
เฮโร่ชาเขียวไปเลยนะฮะ โกโก้เขา ไล่เรียกนะวันนี้
น้องคิตตี้ไงถามว่าร้านอะไรร้านพี่อ้อย signature ช่วงนี้ชาเขียว <laughs> ลูกค้าพี่อ้อย ขนาดจะทานอะไรนะไอ้ฮอกไกโดเนาะ
ยังก็กินกินฮอกไกโดปั่นแต่ว่าทานให้เพื่อนนะคะ
อ่า
ชาเขียวมาอีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
ต้องให้เขาอ่ะพี่อ้อยช่วงนี้ต้องยอม
คนทางบ้าน ต้องยอมเขาไหม
แก้วนี้พิเศษเลยอ่ะโอ้โหจัดเต็มมาก ถ้าเป็นผมซื้อผมก็ประมาณนี้นะครับ วิปครีม เข้ากันไหมพี่อ้อย
เข้ากันมาก
คาราเมล
หอม
ครับ
ดูนะตาเต็มๆหอม
เมนูนี้ของใครพี่อ้อย
ของพี่โฟค่ะ ชึบ ค่ะ
อุ้ย พี่อ้อยมีอันนี้ลืมสังเกต สมุด โอ้อะไรเนี่ย นี่ไงเมนูแนะนำ อืม เป็นเมนู Mix and Match ตัวนี่พี่อ้อย เมนูผสม อ้าว อ๋อ เพิ่งทำได้ สองหน้านะครับก็ นี้ ด้านล่างก็เป็นท็อปปิ้งครับ อืม สวยๆพี่อ้อย อันนี้เขาเรียกแฟ้มไหมพี่อ้อย อืม สวยๆนะครับ
แซ่บมาก
อืม อืม มีอะไรใหม่ไหมดูเรื่อยๆเนี่ยพี่อ้อย สวยแต่ได้ยินว่าพี่อ้อยจะทำอยู่นานแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้สองหน้า เดี๋ยวก็จะ ค่อยๆใส่เข้ามาเรื่อยๆนะ อันนี้พี่อ้อยทำเป็นอะไรเนี่ยพี่อ้อย
ในกาแฟค่ะ
อ๋อในกาแฟ แต่พี่อ้อยยังทำไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ไม่
จะมีมาใส่เรื่อยๆอยู่เนาะ สมุดแนะนำเมนู เร็วๆนี้พี่อ้อยก็จะว่าจะเอาเครื่องชาร์ปขึ้นมาใช้อยู่นะครับ ก็จะ สลับหมุนเวียนกันไปเพราะว่าตอนนี้เครื่องสีแดงทำงานหนักมาก
อืม
ให้เขาได้พักก่อน
คิดถึงเสียงเครื่องชาร์จแล้วนะคะ เลยว่าจะเอาชาร์จมาสักหน่อยนึง
อืม จนลืมแล้วมั้งว่าเป็นเสียงยังไงแล้วพี่อ้อย
ลืมไปเลยว่าเคยมีชาร์ป
<laughs> ใช้แต่เครื่องแดง หอมมากเลย ชาไทย ส่วนตัวแม่ค้าจะชอบเรียกว่าชาไทยนะครับ แต่ผมจะชอบเรียกว่าชาเย็นเพราะว่า ชื่อแบบคุ้นหูแต่เด็กนะ
เพราะว่า บางคนบอกชาเย็นปั่น อย่างเงี้ยงงไหมล่ะ
อืม
เราก็เลยเรียกชาไทยนะคะจะได้แบบเวลาเย็นเวลาปั่นจะได้ได้เลย
ครับ อ๋อ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ